ครับเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ งานในวันนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับที่เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์ เทพสุทินในการให้เรายกระดับการขออนุมัติขออนุญาตอย.ให้ก้าวสู่ระดับสากลนะครับเป็นครั้งที่3แล้วนะครับที่เราร่วมกับภาคเอกชนทุกภาคส่วนทั้งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมผู้ประกอบการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องของ เครื่องสำอางนะครับเรื่องความงาม ในการยกระดับการขออนุมัติขออนุญาตทั้งเรื่องของการขึ้นทะเบียนอย.แล้วก็เรื่องของการขออนุญาตเรื่องโฆษณาต่างๆ ก็ได้ทำมาเป็นครั้งที่3มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นตามลำดับนะครับเราก็เป็นการมารายงานผลหลังจากที่ประชุมไปทุกๆ3เดือนนะครับครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็นี่ครั้งที่3ก็ ถือว่าเป็นการเรียกว่าก้าวกระโดดแล้วกันนะครับเป็นที่พึงพอใจของ ทั้งภาคเอกชนและร่วมที่เราร่วมมือกันระหว่างภาครัฐเอกชนโดยอย.เนี่ยนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายแล้วก็เป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพครับดังผลที่จะเห็นได้ว่าทางสภาอุตสาหกรรมนั้นก็ บอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นทะเบียนใหม่ๆได้ง่ายขึ้น รวมถึงเรื่องของ การขออนุญาต โฆษณาต่างๆเนี่ยนะครับเราก็มาบรรลุกันถึงเรื่องแนวทางของการที่จะให้ self-regulate คือให้ทางภาคอุตสาหกรรมก็ดูแลกันเองแล้วก็ภาคของโฆษณาก็ช่วยดูแลตัวเองนะครับเหมือนเป็นหน่วยงานที่กลั่นกรองเพื่อให้งานมันเกิดความรวดเร็วเป็น fast track ขึ้นโดยยังคำนึงถึงสิ่งที่สำคัญก็คือเรียกว่าอำนวยความสะดวกในเชิงการประกอบการ บนความสำคัญคือความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนะครับอันนี้ก็เป็นความสำเร็จมากก็ยังมีบางอย่างที่ครั้งนี้ก็ยังมีผู้เสนอแนะเพิ่มเติมในบางรายการเล็กน้อยซึ่งถือว่าน้อยมากแล้วนะครับเชื่อว่าครั้งหน้าคงจะไม่มีเรื่องจะคุยกันแล้วเพราะปัญหาเนี่ยเราได้ร่วมกันแก้หมดแล้วนะครับ นอกจากนั้นในวันนี้ที่เราได้คุยกันเรื่องรับฟังความคิดเห็นตามนโยบายของรัฐมนตรีสมศักดิ์ เทพสุทินนั้นเนี่ยเราก็มีดำเนินการอีกเรื่องหนึ่งคือมีการแถลงกันความร่วมมือกันในการวิจัย นะครับวิจัยผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามต่างๆร่วมกันระหว่างสภาอุตสาหกรรมกับอย.เรื่องที่3ก็เป็นไปตามที่สภาอุตสาหกรรมได้เคยมาร่วมประชุมกับ ผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขนำโดยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ เทพสุทินท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้มีข้อตกลงกันว่าเราจะเริ่มกำหนดดัชนีอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพร่วมกันนะครับวันนี้ก็เป็นการครั้งที่1ในการมาแถลง ดัชนีอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับแล้วก็เชื่อว่าคงจะเป็นกลไกที่ช่วยให้ผู้ประกอบการได้มีเห็นแนวโน้มทิศทางในการพัฒนาร่วมกันครับ
ท่านเลขาครับอยากให้กล่าวถึงงานร่วมมือกัน
ครับอย่างที่ท่าน ที่ปรึกษาได้เรียนครับว่าเราก็มีการร่วมมือกับทางสภาอุตสาหกรรมในหลายภาคส่วนนะครับใน เราสะท้อนจากการรับฟังความคิดเห็นก่อนหน้านี้มาขับเคลื่อนงานหลายอย่างแล้วก็มานำเสนอในวันนี้นะครับและที่สำคัญก็คือเราทำความร่วมมือกันในการที่จะมีดัชนีอุตสาหกรรมโดยที่เอา ข้อมูลจากที่อย.มีอยู่นะครับไปทำให้เกิดดัชนีเพื่อจะเป็นการชี้นำว่าผล การที่ดำเนินการเนี่ยในแง่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรา ดัชนีไปสู่การพัฒนาประเทศควรจะมุ่งไปสู่ด้านไหนนะครับอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์ที่สำคัญคือเกิดความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนครับ
เสียงรอบหนึ่งครับภาคการอุตสาหกรรมในเรื่อง ปีหลัง
คือเนื่องจากดูจากตัวเลขดัชนีเนี่ยนะครับในการขึ้นทะเบียนเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาก แล้วก็มันก็ชี้เห็นว่าแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจสุขภาพเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก แล้วก็เติบโตสูงขึ้น แล้วก็ภายใต้นโยบายของรัฐบาล แล้วก็ท่านรัฐมนตรี สมศักดิ์ เทพสุทินของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ชัดเจนว่ามีการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพ โดยเฉพาะการส่งเสริมเรื่องยาไทยสมุนไพรไทยขึ้นมาเสริมด้วยก็จะเห็นว่าก็จะมีการขึ้นทะเบียนที่เป็นสมุนไพรยาไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับรวมถึงการ ขึ้นทะเบียนของต่างชาติด้วยนะฮะที่เป็นยาของนำเข้าต่างๆเนี่ยนะครับนั้นแนวโน้มเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ